กลับมาไทยเทื่อนี้สมใจคักอยากหยังก็ได้กินลมหนาวก็ได้พ้อ กลับจากหน้าวัดหลังแจกข้าวปุ้นก็เลยชวนทีมงานมาก่อไฟข้าว
จี มามาสิพามาเก็บผักกันจองไปใส่ ตำเส้นเล็ก อันนี้ปลูกเองที่บ้านจ้า ปลูกผักกันจองใส่กระถางบักย้อยหนึ่งคุณน่ะ คุณน่ะ โอ้ยผู้ใดอยากได้เม็ดไปปลูกมาเอาเด้อนี่สดมาก ใส่ล่ะ ดอกมันไปใส่ล่ะ เอา มีหนึ่งดอก โอ้กำลังจะเกิดยอด ยอดกำลังจะแตกหนอจ้า เอาเก็บซ้ำได้เก็บมันละ สิเอาไปใส่ ตำเส้นเล็กเนาะ เอาไหนอันนู้นมันคือว่าใหญ่ๆเหรอ เมนูก่อกองไฟก็คือตำเส้นเล็กใส่ผักกันจองเนาะจ้าแม่ครัวก็จองโตมาบอกไว้ก่อน5 ชั่วโมงเพิ่นจังสิว่างมากินนำก็บ่ได้ว่าดอกว่าเพิ่นอีเวนต์หลายมื้อนึงเพิ่นรับงานเป็น10งานพุ่นเด้อจ้าป๊าดตำเส้นเล็กใส่ฮอดบักกอกคือสิแลออดตอดตะระเนาะเครื่องเขาก็แลก็ยุ้มผักกันจองใส่มาเด้อไผอยู่ไกลๆมาผิงไฟนำกันบ่ได้เอิ้นกินตำบักหุ่งเด้อพันสิว่า นี่แน่ถาดบักใหญ่
พระเลยสิจุ่มปลาแดก
ลูกชิ้นปิ้งก็มีเหลือแต่ดรีกีบ่ทันเอามาเปิดถอดเกิบนั่งสาดพิงไฟนำกัน
ถอด ตำบักหุ่งก็ยกมาแล้ว
เห็นแล้วก็สมแขวเบิ่งแล้วบ่มีแววว่าสิอิ่มจักคนผู้ใดมาช้าหมดก่อนเด้อบรรยากาศก็ดีดีเหลือแต่ข้าวจี่บ่ทันได้กินไฟบ่ทันได้มอดอยู่ไฟบ่ทันได้เป็นถ่านชีวิตผู้สาวไทบ้านก็จั่งซี้ล่ะจ้าผู้บ่าวบ้านนี้ไปไสหมดวะ
มาหยังมูบันไดเจ้านั้นผู้ละ500เป็นเจ้าของบ่ได้อันนั้น สุมกันแล้วล่าสุด
มาแล้วมาแล้วอีนางอันนี้ถ้าคืนนี้บ่ได้กินดีกรีคือสินอนบ่หลับว่ะ
แกหนาว
ถึงเวลาสมมาพาควรกองไฟก็เป็นถ่านได้เวลาจี่ข้าวแล้วจ้าเริ่มดึกเริ่มหนาวแล้วเด้อจีไปจีมาฉันละบ่สู้ฟินเลออยู่หน้าฉันสิละลายพอแล้วพอแล้วแต่ฉันก็บ่ล้มความตั้งใจแฮ่งดึกเท่าใดแฮ่งอยากกินข้าวจี่กะซั่นสิว่าดังไฟจี่ข้าวบ่เนาะมันสิหลุดคอนเซปต์
มาเด้อจ้ามากินข้าวจี่อุ้ยเห็นข้าวจี่แล้วคิดพ้อพ่อใหญ่เนาะมึงไงคือเรียบดีแท้ล่ะ คืออันนี้ฮึ คืออันนี้วะ
อีหยังนั่น
หนังกล้วยอิสลามเป็นบ่
บ่เด้อผัวข่อยคิดเด้อ
คิดเดี๋ยวคิดมากบ่ หนัง
ป๊าดอ้ายแล้วเอาหนังคุ้ยมาฝาก
เอาไปจี้บัดนี้
เอาเลยเอาไปกิน
เดิกมาก็ได้กินจี่หนังหนังควายแท้ๆตั้งแต่ออกท้องแม่ได้กินอยู่สองเทื่อนี่ละมั้ง
หญ้าค่อยๆหัว
อันนี้ก็ว่าสอยอย่าซ่าเด้อหนูนั่นจังไร